สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้อยู่ในแมพ present งาน
I like it cut, G.
What อ่า อ่า shit อืม What the hell เอ้ยบีมเป็นไงบ้าง
No.
อ่า
Yes. Yes. No.
ปิดปิดปิดเอามันออกไป ปิดเอ้ยลองกดที่หนังสือดิ บีม บีมลองกดที่หนังสือดิ
เออหนังหนังสือไหนวะ
ตื่น เขียนโน้ตแม่มเลย
น่าตื่นก็ตื่น
โน้ต เขียนโน้ต อ่าเขียนโน้ตเสร็จแล้ว
Yes.
เออแม่มเลย เอ้ยบีมตื่น
ตื่นนานแล้ว
กดที่หนังสือดิ
ว่า
Yes.
<laughs> Give you up
No.
Mom nodding in class อ่ะเดี๋ยวอะไรนะมัมเหรอ ใครชื่อแม่วะ
No.
ใครชื่อมัม เขียนหนังสืออะไรอยู่อะ ยำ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  อี <laughs> ปากระดาษใส่หน้าเมื่อกี้ อี ปากระดาษปากระดาษ โปรเจกต์ อีเย้ย เอ้ยเอ็นเราปามาดิ
กวนตีน <laughs> กวนตีนชิบหายเลย
เอ็นเราเสนอไป present งานบ้างดิ
I like it cut, G.
เราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราเกลียดวิชานี้ด้วยซ้ำ
โอ้ใครแม่งอ้วกแตกไว้
อิว
No.
เป็นการ present งานที่น่าเบื่อมากเลย
Yes.
แล้วไงหัวแล้วทะลุหนังสือวะ
Yes.
Give you up ดูซิมีอะไรให้เล่นอีกบ้าง แบงเฮด เฮ้ย เฮ้ยคิดอะไรออกแล้ว พิมพิมพิมเอ็งดูที่เรานะ
ว้าว
ยังไงกูนอนต่อแล้ว เล่นเสร็จแล้วนอนต่อเลย โอ้ เฮ้ยคนข้างหลังเราหายไปไหน เอ้ย พิ ม
I hope the teacher understands how bad she is.
<laughs> ชิวกลางห้อง
This takes all the time I have.
วะ อะไร
I hate this.
No. Yes.
อ่าชิตมีคนอ้วกอีกแล้ว
No.
<laughs>
โอ้
เที่ยวห้องเรียนแม่งหรรษาชิบหายเลย
ยำยำยำ
I hope the teacher understands how bad she is.
Yes.
วัดมันกินเพื่ออะไร Yes ดูบูลลี่
No.
เดี๋ยวนะแบดมันไม่แย่เอ้ยพี่แปลเราหน่อยดิ
Yes. School more like prison. Yes.
รอพอยตัวก่อนหนูจะบูลลี่ดู เอ้ยพิม พิม
Yes.
ดูคนข้างๆเองดิ
แม่
No.
เนี่ย
ตึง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  อีนี่ไง
Yes.
โว้ชิต
กูอ้วกแตก
พิม ย้ายห้อง เราย้ายห้องเรียนเถอะพิม
ช่วยด้วย เอ
แล้วว่าที่
อ
ที่นี่ไม่น่าอยู่แล้วพิมว่าแต่เลยอยู่ไหนวะ
Yes.
No.
งามงามงาม
Yes.
ไม่
No.
เฮ้ยเฮ้ยไปจากนั้นยังไงเพื่อน พิ
เนี่ย
มพ์
อย่างเดียวกูพูดไม่ได้กูเป็นผีกูพูดไม่ได้
No.
No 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 no
No.
อะไรอยู่กันกูพ้องนั่นนั่น
อะไรจะคัดชี่นี่มันอะไรวะ ใจเย็นพิมพ์ภาษาหน้าอันไหนวะพิมพ์ใช้พอยเท่าไหร่วะ
No. Yes.
ไปเลยเจ็ดเงี้ยวปากระดาษใส่พิมพ์ <laughs> ปากระดาษใส่หันมาทางนี้อ้าวยีดของหันมาตด
ดูดิโอ้ บักคีขว
โอ้ยไอ้ยู disgusting ลูกเขาสนุกของแมปนี้เลย
เฮ้ยว่าไปแล้วปลาจรวดมันอันไหนวะ
เดี๋ยวมัมอันนั้นเขาคือแม่เหรอแม่ครับ
โอ้นี่ตกไปบนเพลน
ไปเลยเงี้ยว อ่าชิดทำไมไม่รักวะ
โจจัง อยาก อยาก
Yes.
อยากออกเดินเล่นบ้างอ่ะ
อยากปาขยะใส่แล้ว
นี่เขาถึง
Yes.
เด็กมันตั้งใจเรียน
เงียบเงียบโอ้โห โอ้ดูนั่นสิพิมพ์ ดูนั่นก่อนพิมพ์
เห็นแล้ว ห้องเรียนหรรษา
อ่านสายจริงด้วย เอื้อ
No.
โอ้โห โอ้โหตบสนั่น ลืมตบโคตรแรงเลย โอ้ยชิดเกิดอะไรขึ้นปะ โรงเรียนนี้เริ่มไม่น่าอยู่แล้วพิมพ์ เรา นี่การเอาชีวิตรอดในโรงเรียนเป็นเวลาสิบนาที
ช่วยกูด้วย
กูคือ I am พิมพ์ I am ชันนัด อี เอ้ยเองออกไม่น่าใช่แล้วเองวิ่งโลดิ
Yes.
หมดเวลาแล้ว
Yes.
เขาบอกให้เรทเท่าไหร่ <laughs> zero อะ
Yes.
เป็นคนเชื่อในมันรู้สึกดี
I like I like เออตบตบหัวปืนอะไรอ่ะ
ใครโดนใครโดนตบมาพิมพ์
This is the worst class ever.
อืม
No. Yes.
อีก